สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม Ranger ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ก็มารีวิว Ranger ใน collabo อีกหนึ่งตัวนะก็เป็นอย่างเจ้าออร่าหรืออาร์ออร่านะครับโอเค เด็กสาวอ่าเผ่า Dark Elf นะครับโอเคก็เป็นสายว่องไวธาตุนะธาตุไม้นะครับก็ อ่า มีค่าโจมตีกายอยู่ที่ ห้าแสนนะค่าพลังชีวิตอยู่ที่สองล้านนะครับความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองความเร็วในการเคลื่อนที่เจ็ดสิบสามนะครับระยะการโจมตีสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะอืม ก็ประมาณนั้นแล้วกันโอเคมีอัตราการคิความแรงคิมีหลบหลีกมีค่าแม่นยำ skill อัตราการใช้ skill ทุก skill อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค cooldown skill ทั้งสอง skill อยู่ที่สิบสองวินะอืมอัตราหลบ skill สามสิบนะครับแม่นแม่นยำทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้าน skill ไม่มี อ่า cooldown Ranger นะครับเก้าอ่า hyper ก็สิบสามนะครับค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะอืมก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเป็นร่าง hyper น่าจะเหลือสักประมาณสักเอ่อ หนึ่งพัน ไหมประมาณนั้นละกันนะโอเค skill ที่หนึ่งนะครับเป็น skill สร้างความเสียหายนะครับอ่าลดพลังโจมตีศัตรูแล้วก็ติดกระเด็นนะอืมมีกระเด็นก็ก็น่าจะป่วนได้นิดนึงนะโอเค skill ที่สองเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็อ่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีลดความเสียหายต่อเนื่องให้กับพรรคพวกสิบวินะต่อต้านความเสียหายต่อเนื่องน่าจะเป็นอ่าพวก damage พิษนะครับโอเค ความสามารถกลุ่มกระเวนเพิ่มพลังชีวิตนะครับส่วนความสามารถ hyper เป็นการต่อต้านต่อต้านสายพลังอ่าต่อต้านทักษะของอ่าธาตุน้ำนะอืม โอเคเกียร์ผมติดประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคก็มา สำหรับ Ranger ตัวนี้ผมคิดว่าค่อนข้างการใช้งานไม่ค่อยจะ ทั่วๆกันสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นไม่มี buff ในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะแต่น้องเขามี buff ในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะแต่ผมคิดว่าก็อาจจะมีข้อดีอยู่มั้งเพราะว่าในการเล่นโหมดต่างๆความเร็วในการโจมตีก็มีส่วนในการเล่นอยู่นะไม่ว่าจะ ค่าพลังโจมตีเพิ่ม buff ความเร็วในการโจมตีน้องมีเพิ่ม buff ความเร็วในการ buff เพิ่มอะไรนะ ค่าพลังโจมตีด้วยนะโอเคอาจจะทำให้โหมดต่างๆน้องตีแรงขึ้นนะโอเค อืม skill แอนิเมชัน buff ค่อนข้างจะช้านะโอเคโอ้โหตัวนี้เป็นตัว buff สองตำแหน่งนะอืมโอเค อืมกระเด็นก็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 พอใช้ได้นะไม่ไม่ได้ดูแย่อะไรปิ้ว <laughs> โอเคก็ดูง่ายๆดีนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับตัวเจ้าอ่าออร่าละอาร่อ <laughs> ผมชอบชื่อนี้ว่ะเออ ก็ไม่รู้สิการเรียกที่แบบดูค่อนข้างจะคุ้นเคยเนี่ยดูแบบการผวนคำกลับไปกลับมานะโอเค เดี๋ยวพาน้องไปตะลุย พี พี ดีกว่านะครับโอเค แอนิเมชันการ buff ช้านะแต่แอนิเมชันในการ buff skill สร้างความเสียหายนะเร็วก็ skill ที่หนึ่งนั่นแหละครับ skill ที่สร้างความเสียหายโอเคทีมนี้มีโอ้โหท่านอายนะ มีสองตัวนะครับจอมมารริโมรุนะก็เป็นตัวที่ เพิ่ม buff อ่าไม่ใช่ตัวความสามารถในเปิดในการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะโอเค เออมีอาการสับสนนิดหน่อยนะครับโอเค ทุกวันนี้ก็ทางคอมโบนะผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าทุกวันนี้เขาไม่เล่นอ่าสตอก stun แล้วนะเขาจะไปเน้นอ่าหยุดห้าวิแล้วก็เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับโอเคเพราะว่ามันทำให้ อ่าไม่ว่าจะเกมตั้งรับหรือเกมเล่นเองดูจะง่ายขึ้นนะครับ โอเคไป easy เลย easy เลยซึ่งในทีมอ่า เรมกับเอมิเรียงผมหรือว่า ไอ ดี ทนายที่ผมรีวิวนี้นะครับ มีแค่อ่าตัวเพิ่มแร่ของผมมีแค่สองตัวนะนั่นก็คือเจ้าอ่าฮิมาวริแล้วก็อ่าเดียโบนะเดียโบเนี่ยก็ผมคิดว่าก็ก็ก็ดีอยู่เอามายืนโง่ก็มีความสามารถในเปิดที่แบบดูค่อนข้างจะ โอ พี นะในช่วงนี้ก็คือ rate มันติดง่ายนะเอาตรงๆนะครับ โอเคไปลุยกันต่อนะครับ ส่วนเรื่องอ่าการหยุดห้าวิผมมีแค่หนึ่งตัวก็คือรูเดียสนะ โอเคในรอบไททันก็สุ่มไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็น รีวายหรือว่าเอเรนนะ ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างจะดูง่อยๆอยู่นะแต่ว่าน้องเขามีทดแทนด้วยเอ็มและเอมิเลียนะก็มันทำให้การเล่นอ่ะก็ง่ายในบางทีมนะแต่ก็ยากในบางทีมเหมือนกันนะมันก็มีข้อดีข้อเสียกันไปนะครับโอเคในแต่ละทีมนะอืม โอเคส่วนเอเรนร่างหนึ่งอ่ะผมก็คิดว่าการใช้งานก็ ถามว่าต่างจากร่างร่างสองมากไหมอ่ะร่างอ่า อ่าชายผู้อ่าจะทำลายนะอ่าผมคิดว่าร่างหนุ่มน้อยมีความฝันเนี่ยมันก็ข้ามดีอยู่นะอืมไม่ใช่ว่าข้ามไม่ดีนะการสลับตำแหน่งกับการอ่าเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรู มันก็คนละอย่างกันนะอืม อันนี้ก็ผมคิดว่าข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันอยู่นิดนึงนะอืม แต่ก็ถามว่ามากไหมมันก็แอบคล้ายๆกันแหละอืม โอเคอืมทีมนี้ว่ายังไงโอ้โห บากินะโอ้โหขอรีแล้วกันนะ อืมตู้ทีมนี้อืมทีมนี้ทีมนี้รีวายนะรีวายเนี่ยเมื่อผมไม่รู้ว่าอ่ายังไงล่ะ <laughs> skill มันเหมือนเดิมไหมแต่ผมโคตรจะหงุดหงิดเลยนะในการใช้รีวายแต่ละครั้งนะผมแบบถ้ามีการใช้งานแต่ละทีเนี่ยผมจะมีคลิปป่นมาแน่เลยนะสำหรับรีวายเนี่ยผมแบบโคตรจะหงุดหงิดในการใช้ skill นะไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็น <laughs> การที่มัน skill ไม่โดนสักทีนะเป็นอะไรกันฮะฮะ ถึงจะติดเกียร์ไปแต่ก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มความรุนแรงให้กับตัว Ranger เลยสักนิดนะ โอเค จบง่ายไหมจบง่ายไหมแบบนี้ข้ามข้ามไป ข้ามไปโอเคข้ามถึงป้อมแล้วก็ easy เลยนะการตีป้อมก็แบบชิวๆไปชิวเลยไป ก็เพราะฉะนั้นแล้ว อืมผมไม่รู้ว่าออร่าผมเนี่ยมันจะได้ค่อยเฉิดฉายอะไรหรือเปล่านะแต่บางครั้งในการเล่นอ่ะมันก็ติดกระเด็นบ้างนะแต่ส่วนมากอ่ะต้องเป็นธาตุน้ำนะโอเคทีมนี้มีเอเรนด้วยนะอืม ผมคิดว่าผมต้องเอาเอเรนหนุ่มน้อยร่างผู้มีความฝันน่ะกลับมารีวิวอีกครั้งแล้วนะส่วนร่างอ่าชายผู้จะทำลายอ่ะผมก็ได้ทำคลิปอ่าในการเล่นคู่กับเดียอ่าไม่ใช่อันเบโดนะอันเบโดไปแล้วก็รู้สึกว่า อ่าในการในเกมนั่นเองอ่ะจะจบง่ายง่ายดายมากเลยนะในการเล่นอ่ะจบง่ายมากเลยเพราะว่า Ranger สองตัวนี้มันโดดข้ามไปตีป้อมแบบโอ้โหรวดเร็วนะรวดเร็วบอกเลยว่า easy นะในการเล่น โอเครู้สึกว่าแรมเนี่ยทำไมทุกวันนี้เริ่มนำกลับมาใช้นะหรือว่าเป็นเพราะมีเลน skill ที่ทำให้ Ranger ติดกระเด็นนะ โอเคชิบหายแล้ว โอ้โห โอเคโดนสวนไหมไม่โดนนะน่าจะไม่โดนโอเค โอเคจบง่ายนะ ไปโอเคก็สำหรับทีมนี้ก็ชิวๆไปนะครับโอเคมันก็จะช่วงใกล้ปิดลีกนะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับอีกสองสามวันก็จะปิดลีกรู้สึกว่าบัตรช่วงนี้มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหดูโหดมากอะไรนะโอเค มาออกมาสรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้าออร่าเดอะอาร์โร่นะออร่าอาร์โร่ไป สำหรับเจ้าออร่านะผมก็คิดว่า โหมดอื่นๆอ่ะผมก็คิดว่าการใช้งานมันมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะถ้าเทียบกับอ่าเชลเทียเนี่ยเชลเทียมี buff ในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อ่ะผมมองว่าเชลเทียน่าจะมีประโยชน์กว่าออร่านะอืมก็ตามนั้นนะครับโอเค ส่วนเรื่องการใช้งานก็โหมดอื่นๆไม่ค่อยจะมีดีสักเท่าไหร่นะแต่ก็ในเดือนนี้เราสามารถเอาออร่าไป buff เพิ่มอ่า อ่า stage event ได้นะครับโอเคก็เอาพอไปเล่น buff ตัวคูณคะแนนก็แค่นั้นก็พอแล้วครับก็มีประโยชน์แล้วนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ